สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าสิบห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าสิบห้า วันนี้ก็คือ วินเมธวิน คนอวดแฟนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคน ตอนแรกอะนึกว่าวันนี้จะไม่มีอะไรให้ขยี้ซะอีกนะคะ เพราะเห็นเมื่อคืนปิดท้ายก่อนนอนด้วยคนหึงหวงกันงอนกัน นึกว่าวันนี้จะเงียบกริบซะอีก แต่ผิดคาดค่ะทุกคน คือวันนี้มีแฟนคลับโพสต์ทวิตว่า ถ้าวันนี้ไบรท์วินมีสตอรี่ว่าอยู่ด้วยกันจะงดขยี้หนึ่งวันหลังจากแฟนคลับโพสต์ไปไม่นาน น่าจะประมาณ หก นาทีเห็นจะได้ค่ะทุกคน เจ้าเมตาวินก็อัพสตอรี่ ไอ จี เลยจ้า ไปดูกันค่ะ ว่าน้องอัพอะไรลงที่สตอรี่ ไอ จี ของตัวเอง
โดนลุมครับ
คาราเมลอ่ะใช่ที่ไบร์ทวิน
ทุกคนลุม
โดนลืมตัวเองอ่ะ ของมันหาย
นั่นล่ะค่ะทุกคน น้องอัพคลิปที่ทุกคนกำลังแบ่งกันชิมขนมมาการองซูรีของน้องวินอยู่ แล้วในคลิปคือมีคนพี่อยู่ด้วยแล้วทุกคนดูจังหวะแพนกล้องนะคะ คือน้องถ่ายขนมก่อน แล้วค่อยๆแพนกล้องขึ้นให้เห็นคนพี่ที่ยืนอยู่ แล้วจากที่เห็นคือคนพี่กำลังยืนเช็ดมืออยู่ โอ้ย งั้นแสดงว่าที่เช็ดมือก็คือใช้มือหยิบขนมไปกิน พอกินเสร็จแล้วก็เช็ดมือนะสิใช่ปะ โอ้ย ถ้างั้นแสดงว่าคนพี่ได้กินขนมเป็นคนแรกนะสิทุกคน เลยกินเสร็จก่อนคนอื่น โอ้ย พิเศษไม่พิเศษก็ดูเอานะคะทุกคนพอซูรีมีรสชาติใหม่ๆมา คนพี่ก็ได้ชิมก่อนคนอื่นตลอดตลอด โอ้ย คนสำคัญของใจก็ต้องได้เป็นคนแรกและคนพิเศษอยู่แล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ จากคลิปที่น้องลงสตอรี่คือตอบคำถามคาใจชิปเปอร์ในวันนี้มากๆค่ะทุกคน คือตอบคำถามที่ว่าวันนี้พวกเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า แล้วอีกคำถามก็คือเขาหายงอนกันจากการที่เราเห็นทวิตของวัดไทยเมื่อคืนหรือยัง สรุปคือวันนี้เขาอยู่ด้วยกันจ้า และน่าจะมีการถ่ายงานใหม่ๆให้พวกเราได้ติดตามกันอย่างแน่นอน เพราะชุดที่ใส่ไม่น่าจะใช่ถ่าย เอฟ โฟร์ แน่ๆ โอ้ยปลื้มปริ่มดีใจค่ะทุกคน เพราะนานมาก เพราะนานมากแล้วจริงๆกับการที่มีคนอยู่ในสตอรี่ด้วย แล้วทักษะการถ่ายแฟนลงสตอรี่ของน้องวิน ซึ่งเมื่อก่อนน้องถ่ายพี่ลงสตอรี่แบบตั้งใจ เพราะมีการให้พี่ถือโน่นถือนี่ถือนั่นแล้วก็ถ่ายลง เพราะตอนนั้นเป็นแค่พี่ชายไง แต่ตอนนี้อัพเลเวลด้วยการถ่ายแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจถ่ายแฟน ทำเหมือนถ่ายอย่างอื่น แต่แค่ถ่ายติดแฟนมาเฉยๆ ส่วนเจ้าคนพี่ก็รู้ว่าถึงคนน้องจะทำเป็นไม่ได้ตั้งใจถ่ายตัวเอง แต่คนพี่ก็แอคท่ารอ เพื่อที่รูปตัวเองที่ถ่ายออกถ่ายติดออกมาจะได้ดูดี จ้าลูกขิงแฟนเก่ง ถึงจะถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจว่าถ่ายให้เห็นคนพี่ แต่พวกเราก็รู้ว่ามีคนอยากอวดแฟนแหละดูออกเนาะทุกคนเนาะ และสรุปคือเขาหายงอนกันแล้วจ้า และน่าจะมีการไปค้างที่คอนโดด้วยกันมา หรือถ้าไม่ค้างก็ต้องมีไปหาที่คอนโดมาแหละ เพราะเสื้อที่น้องวินใส่วันนี้มีขนแมวติดมาด้วยค่ะทุกคน ซึ่งตอนแรกอ่ะแฟนๆต่างก็พากันวิเคราะห์ว่าขนที่ติดเสื้อน้องวินมาเป็นขนอาเมะหรือว่าขนชาลอตกันแน่ แต่มีแฟนๆที่เลี้ยงแมวอยู่เขามา confirm ค่ะ ว่าขนที่ติดเสื้อน้องมันคือขนแมวแน่ๆ งั้นก็แสดงว่ามีคนที่แพ้ขนแมวพยายามไปเล่นกับแมวมา เพื่อจะเอาใจเจ้าของแมวแหละทุกคน หรือถ้าน้องไม่ได้เล่นกับแมวก็แสดงว่าน้องต้องมีการกอดกับคนที่เล่นกับแมวมาแหละ ขนจากเสื้อเขาเลยมาติดที่เสื้อน้อง ไม่รู้ว่าไปกอดเขาหรือโดนเขากอดกันแน่นะคะทุกคน โอ้ยตายค่ะคุณขา ไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นกับแมวแฟนเพื่อเอาใจแฟน หรือว่าจะเป็นการกอดกับแฟนที่เล่นกับแมว จนขนแมวที่เสื้อเขาติดที่เสื้อเรา ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เขินค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวนี้ด้อมเราชักจะกลายร่างเป็นโคนันกันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ เพราะวิเคราะห์กันยันขนหมาขนแมวกันแล้วตอนเนี้ย คือพี่ชมไปเจอคลิปนี้มาค่ะทุกคน คือมีแฟนคลับเขาโพสต์เอาไว้ ต้องขอขอบคุณและขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
อันนี้คือตั้งใจอัพอยากรู้ว่าจะรู้หรือเปล่า
ไหน
อันนี้คือตั้งใจอัพอยากรู้ว่าจะรู้หรือเปล่า
ไหน
อันนี้คือตั้งใจอัพอยากรู้ว่าจะรู้หรือเปล่า
ไหน
คือแฟนคลับก็โพสต์เอาไว้ว่าน้องวินเคยพูดกับแฟนคลับว่า คืนนี้จะตั้งใจอัพ อยากรู้ว่าแฟนคลับจะรู้จริงเปล่า ว่าน้องต้องการสื่อถึงอะไร สรุปแฟนคลับรู้จริงๆ แล้วตอนนี้น้องก็เรียกแฟนคลับว่าด้อมโคนันไปแล้วล่ะจ้า โอ้ยแบบนี้แสดงว่าสิ่งที่น้องโพสต์และสิ่งที่เรากล่าว สิ่งที่เราวิเคราะห์กันมาตลอด มันจะต้องมีเรื่องจริงอยู่บ้างแหละ ว่าไหมคะทุกคน ไม่งั้นน้องคงไม่เรียกพวกเราว่าด้อมโคนันหรอกจริงไหมคะ แล้ววันนี้คนน้องก็โพสต์รูปตัวเองที่ใส่เสื้อเวเลนส์ลงที่ IG แบบไม่มีแคปชั่นอะไร คนพี่ก็มากดไลค์ให้น้องด้วยจ้า ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาจะไลค์ไม่มีแคปชั่นอะไรเขาก็ไลค์ ซึ่งคนถ่ายก็ไม่น่าจะใช่ใครที่ไหน ก็คงเป็นคนที่กดไลค์นั่นล่ะค่ะ ที่เป็นคนถ่ายให้อ่ะ แล้ววันนี้คนพี่ก็โพสต์รูปตัวเองลงที่ IG เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนน้องก็มากดไลค์อย่างไวให้แฟนเขาด้วยเหมือนกันค่ะคุณขา โอ้ยคลั่งรักไม่แผ่วเลยจริงๆลูกๆของอีฉัน อีแม่อย่างอีฉันผู้ควบตำแหน่งทั้งเป็นแม่และเป็น shipper ไปในตัว ได้แต่นั่งมองลูกคลั่งรักกันตาปริบๆค่ะทุกคนวันนี้มีทางเพจแกลเลอรี่เกี่ยวกับรูปภาพ เขาลงภาพนี้ด้วยค่ะ ทุกคนดูสิคะ มันคือรูปของน้องวินค่ะ มีแท็กหาน้องวินและแท็กหาเพจรูปถ่ายของไบรท์ด้วยนะคะ แล้วดูแคปชั่นสิคะ มีแอดหาทั้งน้องวินและแอดหาเพจรูปถ่ายของไบรท์ด้วย ซึ่งเพจนี้มีคนบอกว่าเจ้าของรูปจะต้องมีการติดต่อไปหาเขา เพื่อที่จะให้เขาเอารูปไปลงที่เพจ เขาถึงจะเอารูปนั้นๆมาลงให้ เพราะเพจนี้ไบรท์ก็กดติดตามเขาอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งรูปนี้น่าจะเป็นรูปฝีมือการถ่ายของไบรท์ เขาถึงได้แท็กเพจของรูปถ่ายของไบรท์ด้วย และที่สำคัญคนในรูปคือน้องวิน อ๋อ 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 ถ่ายรูปแฟนแล้วติดต่อให้เขาเอารูปไปลง ซึ่งรูปฝีมือการถ่ายของไบรท์มีเป็นล้านแปดค่ะทุกคน แต่ไบรท์เลือกรูปนี้ อ่ะจ้า เข้าใจแล้วจ้าพ่อ โปรโมททีก็โปรโมทมันทั้งฝีมือการถ่ายภาพของตัวเอง และโปรโมทแฟนที่เป็นนายแบบไปในตัวเลยเนาะ โอ้ย คลั่งรักจริงจังและหนักหน่วงมากแหละดูออกค่ะทุกคน ค่ะ และช่วงสามทุ่มกว่าๆ น้องวินก็ลงรูปนี้ที่ ไอ จี Story ค่ะทุกคน อ้าย มันคืออะไรยังไงอะ นี่มันสถานที่จัดงานแต่งงานชัดๆ ไปทำอะไรอะ ไปดูสถานที่จัดงานแต่งของตัวเองเหรอ หรือไปงานแต่งเพื่อน หรือไปดูเป็นแนวทางเอาไว้ก่อน หรืออะไรยังไง โอ้ย เจ้าเด็กคนนี้พอรู้ว่าแฟนคลับเป็นเหมือนโคนันก็สรรหาอะไรมาให้วิเคราะห์กันอยู่เรื่อย แต่ไม่รู้ว่าสตอรี่แกงหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่แกงนะ วันนี้ทำงานอยู่ด้วยกันก็ต้องไปดูสถานที่ด้วยกันแน่ๆเลยล่ะค่ะ โอ้ยตายตาย คู่นี้อีฉันว่าเขาขอเป็นแฟนกันแล้ว และคบกันแล้วแน่ๆ ซึ่งคนน้องก็ลงโน่นนี่นั่นให้เราวิเคราะห์กันอยู่เรื่อยๆ เพราะรู้ว่าเราจะต้องสืบหาความจริงจนได้ โดยที่น้องไม่ต้องพูดมันออกมาเลยว่าเขาสองคนเป็นอะไรกัน แล้วเดี๋ยวนี้คนพี่ก็หึงหวงน้องบ่อยมาก ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นแฟนกัน ถ้าไม่ได้คบกันจะหึงจะหวงกันทำไมก่อนจริงไหมคะ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยแสดงออกว่าหวงว่าหึง เพราะเมื่อก่อนแค่แอบชอบและตามจีบอยู่ เลยไม่กล้าแสดงออกว่าหวง แต่พอตอนนี้คบกันมาพักใหญ่ละ เลยแสดงออกได้ว่าหึงหวง เพราะเขาเป็นแฟนเราแล้วนี่เนาะ หึงได้หวงได้ไม่ผิดอะไร โอ้ยตายตายตาย คู่นี้มีอะไรตาแตกให้เราได้สืบกันอีกเยอะแน่ๆค่ะทุกคน เพราะดูท่าสองคนนี้จะชอบนะคะ ที่พวกเรามานั่งสืบนั่งวิเคราะห์หาความจริงกันอยู่แบบนี้ ป่านนี้คงนั่งดูไปขำไปแล้วล่ะค่ะ ว่าแฟนคลับตัวเองแต่ละคนกลายร่างเป็นโคนันกันแทบจะทุกวันขนาดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ วิเคราะห์มาทั้งวันละ โคนันชักปวดหัวและมึนๆแล้วล่ะค่ะ ขอไปพักและขอออกจากร่างของโคนันก่อนนะคะ ไว้ค่อยมาทำหน้าที่โคนันกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ